สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้หน่วยหนูทำได้นะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนเรื่องการปูที่นอนและการเก็บที่นอนนะคะ เด็กๆอยากรู้กันไหมคะว่าการปูที่นอนและการเก็บที่นอนเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะที่นอนของเด็กๆนะคะ เด็กๆใช้นอนที่โรงเรียนกันใช่ไหมคะ เด็กๆมาเรียนรู้วิธีการปูที่นอนกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆแกะเชือกตรงนี้ก่อนนะคะ นะคะปลดออกมาเลยนะคะ อันนี้หนึ่งนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะทำต่อมานะคะ อันนี้คือ อันที่สองนะคะปลดมาปุ๊บนักเรียนเปิดมา อ่าเปิดมาแล้วก็นักเรียนเปิดขึ้นมาเลย แล้วก็ด้านนี้จะเป็นสองด้านนะคะด้านนี้ก็เปิด หนึ่งสองนะคะ นี่ก็จะได้ วิธีการปูที่นอนแล้วนะคะ นักเรียนทำเป็นกันไหมคะ การปูที่นอนไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ อยากให้นักเรียนฝึกฝนนะคะ ต่อมานะคะ เรียนรู้วิธีการเก็บที่นอนนะคะ ว่าวิธีการเก็บที่นอนเป็นยังไง อันดับแรกนะคะ พับมาหนึ่ง พับเข้ามาสอง อ่ะต่อมานะคะ พับด้านนี้นะคะ ลงไปหนึ่ง แล้วก็ด้านล่างนะคะ พับด้านนี้ขึ้นมานะคะสอง แล้วก็เอามาทบกันสองด้านนะคะ จะได้แบบนี้นะคะนักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ มัดเชือกนะคะ มัดเชือกอันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ หนึ่งนะคะ นักเรียนมัดไปเลยนะคะ อันดับที่สองนะคะ นักเรียนมัดเชือกต่อมานะคะ นี่นะคะ มัดเชือกอันที่สองนะคะ อ่าอันนี้ก็ได้ วิธีการเก็บที่นอนเรียบร้อยแล้วนะคะ มัดเชือกหนึ่งสองนะคะ นักเรียนทำเป็นกันไหมคะ วิธีการปูที่นอนและการเก็บที่นอนไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนฝึก ปูที่นอนเองแล้วก็เก็บที่นอนเองกัน ด้วยนะคะ ไม่ต้องให้ผู้ปกครองทำเลยนะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูนะคะ มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ ขอช่วยให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอของนักเรียนนะคะ เวลานักเรียนปูที่นอนแล้วก็เก็บที่นอนส่งให้คุณครูด้วยนะคะ ส่งทางไลน์คุณครูวานนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย